แล้วเมื่อเราทำไปได้สักพักหนึ่งเราคิดว่า cost ที่เพิ่มขึ้นนั้นดันพอมีเวลา เพราะคุณได้ value ไปแล้วใช่ไหม คุณจะสามารถเบิ้ล value ได้ทีคือทำก็ไป manage cost ใหม่ ให้มันลดลง แต่ตอนแรกคุณตั้งใจเลยจะเอา benefit เยอะๆ cost น้อยๆโอ้ฝัน กว่าคุณจะทำเสร็จ คู่แข่งเอาไปกินหมดจริงไหมทุกวันนี้นะครับ คุณคิดอะไรได้เนี่ย คุณอย่าคิดว่าคุณคิดได้คนเดียวนะ จริงไหมคุณคิดได้วันนี้ขอโทษคู่แข่งคุณคิดได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ถ้าคุณทำเสร็จก่อนเขาคุณชนะ เห็นไหมฮะ นึกดีๆนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ คุณคิดได้อย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โหคุณภูมิใจมากเลย เดี๋ยวเราจะไป ศึกษาวิจัยวิเคราะห์อีก4 เดือน launch <laughs> พรุ่งนี้มันออกก่อนเราละ อย่างนี้อะไรนะ อะไรไอ้สาหร่ายใช่ไหมตอนนี้คุณดูสาหร่ายเต็มเลย <laughs> คุณคิดได้นะ คนคิดก่อนทำเร็วไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คืองั้นผมบอกว่าในการทำ collaboration หรือทางด้าน relationship เนี่ยอย่าเอา cost เป็นตัวตั้งให้เอา value เป็นตัวตั้ง ผมชอบไอเดียของเถ้าแก่คนหนึ่งเก่าแล้วเป็นเจ้านายผมเองเขาบอกว่า ขายสิ การแก้ปัญหาที่สุดคือการขาย การแก้ปัญหาที่คือการขาย ไม่ใช่มานั่ง จะสั่งซื้ออะไรถ้าเกิน1,000 บาทต้องผ่าน MD เคยเห็นไหม ยุคนี้ยุควิกฤตเคยผมไม่ได้ว่าท่านบางท่านนะ สั่งซื้อของเกิน1,000 บาทต้องมีลายเซ็น MD ตายใช่ไหม จะซื้อผมปูพื้นหน้าบริษัท ขอโทษนะคะ รอ MD เซ็น กลายเป็นแทนที่จะเป็น welcome กลายเป็นเวรกรรม ชีวิตนี้มันเป็นอย่างนี้เยอะอันนั้นนี่ผมบอกว่าอย่ามองเรื่อง cost จริงๆอ่ะผมชอบเรื่อง cost นะเพราะผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง cost แต่ว่าเราพยายามมองว่าเราจะ manage cost ยังไง โดยผมช่วยง่ายเลยครับ เราจะ manage cost ในการเพิ่ม benefit เยอะๆ แค่นี้ต้นทุนต่อหน่วยก็ลดแล้ว ผมชอบมองต้นทุนต่อหน่วย ไม่ได้มองต้นทุนเป็นก้อนๆ ถ้าเมื่อไหร่คุณทำเรื่อง supply chain เนี่ย ถ้าคุณเมื่อไหร่คุณมองเป็นก้อน ว่าปีนี้ต้นทุนคุณทางด้านขนส่งทางด้านการผลิต8 ล้านบาท ปีหน้าต้องเหลือ7 ล้านบาทเนี่ยเฟื่อฝันเฟื่อง แสดงว่าปีหน้าคุณขายไม่เพิ่มเลยนะ ถ้าผมเป็นฝ่ายขาย ถ้าผมเป็นบริษัทต้องการต้นทุนลดใช่ไหมขายน้อย <laughs> ขายน้อยต้นทุนก็ลดจริงไหม ไม่ใช่บอกแล้ว คุณต้องมีเกณฑ์ว่าทำต้นทุนต่อหน่วย หรือต้นทุนต่อกระบวนการให้ลด มันเริ่มยากขึ้นแล้วนะ ยากๆเนี่ยบางทีผู้บริหารแบบเก่าๆเขาไม่ค่อยชอบไง เอางี้กันปีนี้ดูงบการเงินแล้วนะ ต้นทุนทั้งหมด 48 ล้าน อ่ะปีหน้าก็ขอให้ไปเหลือ ให้คงที่ที่ 48 ล้าน แปลว่าอะไร ต้นทุนครึ่งหนึ่งมาจากพนักงาน เงินเดือนพนักงาน แสดงว่าปีหน้าไม่เพิ่มคน และเงินเดือนต้องไม่ขึ้นถูกไหม แล้วมันจะมี value ตรงไหนผมยังสงสัย เห็นไหมอย่างเงี้ยตั้งผิดละ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องนี้ ข้างบนเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็น โทษนะครับ งง ข้างบนเนี่ยเป็นอุปสรรคที่มีเหตุผล เรื่องมีเหตุผลอันล่างเนี่ยไม่ค่อยมีเหตุผล อันนี้คือสิ่งที่คุณจะเจอถ้าคุณจะทำเรื่อง collaboration เพราะนั้นตั้งสติดีๆคนทำงานเรื่อง collaboration อย่าใช้ความรู้สึก ใช้ goal เป็นที่ตั้ง value ลูกค้าเป็นที่ตั้ง นะครับแล้วหาจุดร่วมกันหลักของการทำ collaboration คือหาจุดร่วมกัน แล้วที่สำคัญคือพัฒนาไปด้วยกัน ผมเองเนี่ยเคยทำงานทางด้าน DC มาก่อนเนี่ย ผมชอบหา partner หรือทาง outsource ที่ไม่ค่อยใหญ่มาก และโตไปด้วยกัน แล้วเราช่วยพัฒนาเขา ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยแรงแต่ไม่เหนื่อยตังค์อ่ะ ไม่ได้เสียตังค์มากแต่พัฒนาเขา พอโตไปด้วยกันปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรครับ ผมไม่ได้ขอเขาลดราคานะ แต่ขอให้เพิ่ม service level ขอให้มันเร็วขึ้น ขอให้มันผิดพลาดน้อยลง แค่นี้นะ ต้นทุนคุณก็ลดไปเยอะแล้วนะ เพราะถ้าเร็วขึ้นคืออะไรครับรอบการทำงานคุณเร็วขึ้นเนี่ยคุณสามารถกระจายสินค้าได้ เขาเรียก on shelf ได้เร็วมากเลย แล้วถ้าความเสียหายลดลง ความผิดพลาดลดลงโอ้โหคุณผมบอกให้ทราบเลยนะฮะ ต้นทุนของการแก้ปัญหาที่เกิดจากความเสียหายนะมันไม่ใช่สินค้าตัวนั้นเสียหายอย่างเดียวนะ คนของคุณประกัน ลูกค้า พอประเมินเป็นเงินแล้วเนี่ยมหาศาล ที่เรามองไม่เห็น เถ้าแก่ก็จะมองอย่างเดียวว่าโอเคเสียหายแค่500,000 บาทจริงไม่ใช่500,000นะ จริงมากกว่านั้นนะแค่เงินเดือนของผู้จัดการที่มาเจรจาต่อรองเกือบเดือนเนี่ยเงินเดือนผู้จัดการ100,000ก็คือต้นทุน100,000นะยังไม่รวมอย่างอื่นนะประกันอีกนะคุณไปเคลมประกันมากๆปีหน้าขึ้นไหม ใช่ไหมขึ้นนะแล้วขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้ประกันขึ้นเยอะมาก ถ้าผมมีลูกมีหลานให้เรียนประกัน <laughs> โอ้ตอนนี้ผมบอกให้ธุรกิจ supply chain ที่ตอนนี้ขาดแคลนมากสุด อันหนึ่งคือ insurance service ธุรกิจประกันผมมองเป็น supply chain เพราะว่ามันเป็นการไหลของทั้งเงินโอ้ประกันนี่เงินมหาศาลนะครับเป็นการไหล แล้ว service เขาเนี่ยวนมากเลยจาก ต้นน้ำไปปลายน้ำจากปลายน้ำกลับเวลามีเคลมมันจะจากปลายน้ำกลับมาต้นน้ำนะแล้วคนทางด้านประกันเนี่ยขาดเยอะมาก พอดีผมก็จบมาทางสาขาประกันในอดีตเหมือนกันนะแต่ไม่ได้เรียน <laughs> ไม่ได้เลือกตอนนั้นเสียดายเมื่อ 30-40 ปีแล้วเพราะว่าเพื่อนผมที่ทำทางด้านประกันตอนนี้โอ้โหกลายเป็นมนุษย์ทองคำ จริงๆนะไม่น่าเชื่อเลยคน ตอนนี้เรา สาขาวิชาที่ขาดมากสุดตอนนี้คือสาขาวิชาที่ทางด้านประกัน ไม่ใช่เซลล์นะ ไม่ใช่โบรกเกอร์นะ แต่ผู้บริหารของประกัน ซึ่งเขามีความรู้เขาจะด้านกฎหมาย และความรู้ทางด้าน จริงๆผมว่าคนประกันเนี่ยรู้เรื่อง supply chain ดีเลย มีความเป็น agility สูงมาก เป็นคนที่บริหารเรื่อง fund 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 ดีมาก นะครับ โอเคต่อผมนอกเรื่องมากเดี๋ยวไม่ทัน นี่จะเที่ยงแล้ว โอเคครับเรื่อง collaboration นะครับcollaboration นะครับ ในที่นี้เนี่ยจริงๆมันมีเยอะแต่ว่าผมขอใส่มา 1 2 3 4 5 ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เนื่องจากแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับเขาบรรยายกันวันหนึ่งนะตัวอย่างเช่นเรื่องของ CM ก็วันหนึ่ง SM ก็วันหนึ่งแต่ผมมีเวลาหัวข้อประมาณ 5 นาที ก็อย่างนี้แล้วกันนะครับ เป็นว่าผมบรรยายให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ collaboration ใน supply chain หรือ value chain แล้วเนี่ยหลักๆมีเยอะ แต่ที่นิยมใช้กัน มีอยู่ 5-6 ตัว แต่ละตัวมีแนวคิดไม่เหมือนกัน นะครับ แนวคิดก็ต่างกันไป นะครับ เดี๋ยวผม ดูในบนสไลด์จะเห็น ผมจะทำ keyword highlight แดงๆไว้ แต่ละองค์กรที่ท่านมีอยากทำ collaboration แบบไหนไปเลือกก่อน ท่านทำได้ขนาดไหน บางอย่างต้องใช้เทคโนโลยีสูง บางอย่างต้องใช้ วิชาการค่อนข้างสูง ตัวอย่างเช่นเรื่องของการ forecasting ซึ่งคนที่ พนักงานหรือเจ้าหน้าที่หรือผู้บริหารที่เก่งเรื่อง forecast ในเมืองไทยค่าตัวแพงมาก จริงๆทางด้าน supply chain เนี่ยเขาเน้นเรื่อง demand forecast กับเรื่อง supply forecast ซึ่งคนเหล่านี้ค่าตัวแพง แต่ช่วยได้เยอะมาก คนเราคือในการบริหารภายใต้สภาพของการผันผวนของตลาดโลกนี้นะครับ การทำ forecasting ถือว่าเป็นจุดที่ช่วยให้บริองค์กรเรารอดได้เยอะมาก แต่คำถามว่า forecast แล้ว ตรงไหม ผลเดี๋ยวนะ การวัดผล forecast ไม่ได้วัดว่าตรงหรือไม่ตรง บอกคุณก่อนนะครับ ในทาง supply chain แล้ว โอกาสไม่ตรงมีเยอะกว่าตรงถูกไหม supply chain เขาบอกว่าคุณทำ forecast เพื่อทำเป็นโมเดลขึ้นมา เขาทำโมเดลขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้คุณรู้ตลอดเวลาว่าคุณยังอยู่ในสภาพที่รับได้กับ forecast ตัวนี้กับของจริงหรือไม่ ถ้าไม่อยู่ คุณต้องมีกระบวนการกระบวนการหนึ่งเข้าไป support มัน มีค่ายหนึ่งเขาบอกว่าใช้วิธีนี้กันใช้ Sales and Operation Planning S and OP S and OP คือการทำ correlation ภายใน นี่สำหรับ supply chain นะครับ S&OP คืออะไรครับ S&OP คือ เมื่อ demand มีความผันผวน ลูกค้าทางด้านฝั่ง demand มีความต้องการสินค้ามากหรือหายไปเลยเนี่ย ถามว่า กว่าคุณจะรู้เมื่อไหร่ จะรองบการเงิน ออกประมาณ 30 วันยังจะเดือนถัดไป <laughs> ตายหมดแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ supply chain ก็คือการ S&OP คือการเอาตัวเลขของ forecasting ทั้ง demand และ supply มาเทียบกับ actual แล้วจัดการ ประชุมร่วมกัน หารือกัน ใน value chain ไม่ว่าจะเป็น marketing ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย operation ฝ่ายผลิต ฝ่าย HR ฝ่ายบัญชี เพื่อทำ dynamic ทำการปรับ ตัวอย่างเช่นถ้า demand เพิ่มขึ้นอย่างมโหฬาร ตัวอย่างเช่นตอนนี้มาม่าขายดี